สวัสดีพี่น้องที่เคารพทุกท่าน กับผมสามเณรอันตน ศรัณย์ รตะสุขารมย์ สามเณรชั้นปีที่ห้า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า เทศกาลธรรมดา ในพระวสารสัปดาห์นี้จากพระวสารนักบุญมัทธิว ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวของบรรดาฟาริสี และคนที่อยู่ฝ่ายของกษัตริย์เฮโรด พวกเขามาเพื่อจับผิดพระองค์ โดยใช้ประโยชน์จากเรื่องของการเสียภาษีมาเป็นข้ออ้าง เพราะพวกเขารู้ว่าต่อให้พวกเขาทำอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะทำให้พระองค์ผิดได้ แน่นอนว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ถูกกันอยู่แล้ว ถ้าถามว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ถูกกันล่ะ เมื่อเขาไม่ถูกกันแต่เขาร่วมมือกันได้เพื่อจับผิดพระเยซูเจ้า เพราะว่าเขามีศัตรูคนเดียวกัน และศัตรูคนนั้นเหนือกว่าพวกเขาหลายเท่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเขาไม่สาเป็นศัตรูกัน เพราะว่า หนึ่ง ฟาริสีนั้นรู้จักธรรมบัญญัติของโมเสสอย่างดี และพวกเขาเห็นว่าไม่สมควรที่จะจ่ายภาษีให้แก่จักรวรรดิโรมัน และประชาชนก็เห็นด้วยกับพวกเขา ส่วนบรรดาพวกที่นิยมกษัตริย์เฮโรดหรือพวกของกษัตริย์เฮโรดนั้น ต้องการ รวบรวมภาษี เพื่อตัวเองจะได้อำนาจในการปกครองชาวยิวต่อไป ความรับผิดชอบประการหนึ่งของเฮโรดคือการขอภาษีจากประชาชน เพื่อให้รัฐบาลของโรมันได้ใช้ และแน่นอนว่าใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับการจ่ายภาษีนั้น พวกเขาอาจถูกประหารชีวิตได้ การซักถามพระเยซูเจ้านี้มีเป้าหมายเดียวคือทำให้พระองค์เดือดร้อน ถ้าหากว่า ในสิ่งที่เขาถามก็คือว่าท่านคิดพระอาจารย์คิดว่า เราควรเสียภาษีให้แก่จักรวรรดิโรมันไหม ซึ่งถ้าคำตอบของพระเยซูเจ้านั้นตอบว่า เรา ควรจ่ายภาษีให้แก่ซีซ่า พวกฟาริสีนั้นก็จะ ยุยงประชาชนให้ต่อต้านพระองค์ได้ ส่วนถ้าบอกว่าการจ่ายภาษีให้ซีซ่านั้นผิดกฎหมาย ทหารของเฮโรดก็สามารถจับกุมพระองค์ได้เช่นกัน ดังนั้นคำถามนี้ดูเหมือนจะเป็นคำถามที่เสียเปล่า แน่นอนว่าคำตอบของพระเยซูเจ้านั้นสมบูรณ์แบบ โดยไม่ละเมิดทั้งกฎของพระเจ้าละเว้นกฎ แพ่งด้วย โดยพระองค์ตอบว่า เหรียญเงินเหรียญนี้เป็นของใคร ประชาชนได้ตอบว่าเป็นของซีซ่า พระเยซูเจ้าจึงตอบว่าของของซีซ่าก็จงคืนให้แก่ซีซ่า และของของพระเจ้าก็จงคืนให้แก่พระเจ้าเถิด เมื่อได้ยินคำตอบของพระองค์ทุกคนที่ได้ยินนั้นก็ประหลาดใจและก็ละทิ้งพระองค์ไป ดังนี้นะครับในชีวิตของเราพวกเราทุกคนนั้นต้องอยู่บนหนทางแห่งความจริง ยืนยันในสิ่งที่พวกเราเป็นแต่หลายๆครั้งความจริงที่เปิดเผยออกมานั้นก็อาจจะเป็นคำลวง เพราะเมื่อเราทุกคนมีปัญหาทุกคนมักที่จะพยายามที่จะปกป้องตัวเองบิดเบือนพูดไม่หมดหรือบางครั้งก็โกหก โดยลืมไปว่าความจริงที่เราต้องพูดออกไปนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าในสถานการณ์นั้นการพูดความจริงอาจจะทำให้ใครบางคนเสียใจก็ตามแต่ถ้าเรารู้และยอมรับผิด ขอโทษกับสิ่งที่เราได้ทำพลาดไปนั้นและยอมที่จะพูดความจริงออกไป เราก็จะเลียนแบบอย่างของพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นองค์แห่งความจริงสูงสุดนั่นเอง ขอขอบคุณพี่น้องและสัตบุรุษทุกท่าน ที่ช่วยสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกของบ้านเณรใหญ่แสงธรรม ขอพระเจ้าอวยพระพรมายังพี่น้องทุกท่านเสมอครับสุดท้ายนี้พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ